สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับนะ ก็นะครับมาทดลองสนุกสนุกกันนะครับนะครับ เกี่ยวกับโหราศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์นะครับนะคลิปนี้ก็จะเป็นราศีเมถุนนะครับ เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ามาดูกันเลยนะครับเดือนนี้นะฮะ อ่าเป็นเดือนสำคัญนะครับ ชาวราศีเมถุนท่านจะมีการย้ายงานนะครับ มีการขยับขยายนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับอะไรใหม่ๆนะครับนะนะฮะ หรือถ้าหากเป็นคนที่ยังไม่ได้โยกย้ายงานก็จะมีงานเพิ่มเข้ามานะครับนะถูกใช้เพิ่มขึ้นนะครับ มีข้อดีคือมีคนช่วยเหลือแก้ไขนะครับนะมีการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ช่วงนี้นะครับในที่ทำงานระวังหรือ ทั่วๆไปเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องการเกิดดราม่าเกิดขึ้นนะครับนะฮะ ก็ อย่าเอาตัวเองเข้าไปในดราม่านั้นนะ ให้อยู่ห่างๆเข้าไว้นะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีเองนะครับนะอย่าไปชนไปปะทะนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรฮะนะฮะมันอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันในช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวผ่านพ้นผ่านช่วงนี้ไปมันก็ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะแต่ถ้าเราไปชนไปปะทะเดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลายใหญ่โต ไปซะเปล่าๆนะครับนะก็อย่าไปชนไปปะทะนะ เพราะว่า นะฮะ ทุกๆที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเราหรอกนะฮะนะมันมีที่ของคนอื่นเขาด้วยนะครับนะฮะนะฮะช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงของเรานะ เป็นช่วงของคนอื่นอันนี้ก็ปล่อยเข้าไปนะครับนะเดี๋ยวสักพักมันก็เข้าใจกันเองเดี๋ยวกลับมา พูดคุยกันเป็นปกติเนี่ยนะครับก็เดินหน้ากันต่อได้นะนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะนะครับนะชาวราศีมิถุนนะฮะ นะครับนะต่อมานะครับ มีดวงการพูดการคุยนะครับการเจรจาเนี่ยดีนะครับนะคุยเรื่องผลประโยชน์ได้ดีนะฮะนะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่อง ค่าใช้จ่ายนะครับที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับนะทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวนะครับมีความจำเป็นนะฮะที่จะต้องใช้เงินนะครับแต่แต่นะครับก็จะสามารถหมุนเงินได้ทันนะหมุนเงินได้ดีนะครับนะนะครับ นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับจะมีการเดินทางที่บ่อยขึ้นนะครับ มี ทีมใหม่ๆนะครับมีบุคคลใหม่ๆนะครับเข้ามามากขึ้นนะมีเสน่ห์นะดวงมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ดาวดาวแห่งเจ้าเสน่ห์เนี่ยนะครับเข้ามามีอิทธิพลในช่วงนี้นะครับนะ เนี่ย สรุปนะครับนะเดือนสิงหาคมชาวราศีมิถุนนะฮะ การงานขยับขยายนะครับมีคนช่วยเหลือนะครับมีการหมุนเงินได้ดีนะฮะหมุนเงินได้คล่องนะมีความสบายใจในเรื่องของการหมุนเงินนะครับนะ ได้เดินทางบ่อยนะครับ จะมีชื่อเสียงนะครับในสายงานนะครับเห็นไหมฮะนะครับก็ ให้มุ่งมั่นในการทำงานนะงานที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะครับนะเป็นงานสัมมาอาชีพเรานี่ก็ให้ตั้งใจทำงานนะครับเพราะว่าดวงมันมีความก้าวหน้านะมีชื่อเสียงในในด้านการงานนะครับนะฮะทำงานดีในเงินมันก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วนะไม่มีใครไม่ทำงานแล้วได้เงินนะครับทุกคนต้องทำงานนะครับแล้วต้องเป็นงานที่เป็นสัมมาอาชีพนะสุจริตนะฮะนะครับนะ นะฮะ นะฮะ แล้วก็นะครับ เดือนนี้ก็ ถ้ามองก็เหนื่อยนะครับนะมันทุกคนมันเหนื่อยเหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่ใช่แต่เราแต่ใครหรอกทุกคนมันเหนื่อยเหมือนกันหมดไม่มีใครสบายหรอกครับนะนะฮะ ก็ ผมเองก็เหนื่อย <laughs> ใช่ไหมฮะ มันทุกคนต้องเหนื่อยนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่า ทำมาหากินนะครับหรือว่าดำรงชีวิตดำรงชีพเนี่ยนะฮะมันต้องใช้แรงใช้สมองในการฝ่าฟันอยู่แล้วนะครับนะนะฮะแล้วก็นะฮะชาว ราศีเมถุนเนี่ยนะครับ เดือนสิงหาเนี่ยก็จะมีโชคฟลุกๆนะนะมีความเฮงมีความเฮงในตัวด้วยนะครับนะมีความเฮงด้วยนะครับนี่ก็เป็นสรุปดวงทั้งหมดของชาวราศีเมถุนนะสิงหาคมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับนะแม่นไม่แม่นยังไงก็ทักมาบอกผมด้วยนะผมกำลังทดลองนะครับทำการทดลองวิจัยเรื่องโหราศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์นะครับนะผมจะ เอามาเก็บสถิตินะครับดูนะครับเพราะว่าผมสนใจเรื่องนี้เนาะนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับนะโชคดีนะครับขยันหมั่นทำบุญด้วยนะครับนะทานศีล สมาธิภาวนาเนี่ยอย่าให้ขาดนะครับนะนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า มีพลังนะครับมีพลังบวกนะมีพลังบวกนะครับนะ โอเควันนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปราศีถัดไปอดใจรอนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้กัน สู่กันฟังต่อนะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ